ปึ๊บ แบมนี่ skill เดียว เป็น ulti นะท่านผู้ชม เพียงขวานกับอ่าลูกตุ้มเข้าไปฟาดแล้วก็ ระเบิดลูกตุ้มนะเอามีดับบูสนี่โอ้โคตรแรงอ่ะคนดูดูดิ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle กันนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกียวมีฮาจิเมะนะท่านผู้ชมนะเอ้ยเกียวมีฮาจิมะนะท่านผู้ชมเสาหลักหินผานั่นเองนะท่านผู้ชมมาหวานเจี๊ยบเราจะมาดูกันซิว่า skill เขามีอะไรบ้างนะครับ ก็ภาคนี้เนี่ยมันก็เปิดเสาหลักหมดทุกตัวนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากซื้อก็ไปซื้อกันมาได้นะผมจะแปะลิงก์ซื้อเกมนี้ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหาฟูฮูฟ้าหาฟรีเอาล่ะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ไปเลือกตัวกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่อ่าเอาตัวไหนดีอ่าลืมไปตัวนี้นะมันจะมีกระบวนท่าที่สามนะครับกับกระบวนท่าอันนี้อะไรเนี่ย Streamatic Bus โอเคไม่รู้มันคือกระบวนท่าอะไรอ่ะเลือกได้กด แอล ที อาร์ ที ได้นะเราจะเลือกที่อ่า Stone ละกันคนดูไป
投稿準備。
อ่าเราไปเจอกดสุ่มมาแล้วกัน
悪夢に歪む顔を見せ。
โอเค เราจะมาดูกันสิว่า skill เขามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมฮะฟู นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ฮาจิมิฮาจิมิฮัลโหล test ฮัลโหลหนึ่งสองสามโอเค เอาล่ะคนดู มาเริ่มเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ อ่าก็เริ่มที่การโจมตีปกติก่อนนะครับของอ่า เกียวมีนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็จะเป็นเสาหลักหินผานะครับกด X โจมตีปกติ นี่หกฮิตนะท่านผู้ชมแต่ตีแรงนะ อือบากายาโร เอาละตีไหมปูปลาปู อือแรงอยู่นะครับคนดูโจมตีปกติ อืม เอาเรื่องจัดจัดอ่านี่ก็เป็นโจมตีปกตินะครับอันนี้กระโดดตี โอเคอ่าทีนี้ต่อมาจะเป็นปุ่ม Y นะเป็น Heavy นะท่านผู้ชมนะถ้าเล่นอ่าในส่วนของอ่าเขาเรียก Xbox นะ ปุ่ม Y จะเป็นการใช้พลังปราณนะครับ นี่กด X นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นเครื่องแบบลูกตุ้มเข้าไปนะครับ นี่ โอเค โบ๊ะนะครับ โอเคกด X นะท่านผู้ชมนะ กระโดด X นี่ก็จะเป็นเครื่องลูกตุ้มเข้าไปนะครับ เห็นไหม อันนี้ยังไม่กดเดินนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมปึ๊บ สวยเห็นไหมเราสามารถแบบตีได้หลายทีเลยนะเวลาแบบอยู่บนอากาศเนี่ยดูโบ๊ะบ้า สองทีนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วถ้าเราเดินนะครับมันก็มี skill หนึ่งเดินไปด้วยแล้วกด X นี่นี่เป็นพุ่งเข้าไปตีนะท่านผู้ชมนะ โอเค กด X สวย อ่า แล้วก็กดกระโดดแล้วกด X โอเคนี่เห็นไหม กดกระโดดแล้วกด X ตี สวยนี่นะประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นกด R แล้วก็กด X ปึ๊บเป็นการเข้า cutscene นะ นี่เป็นไงเจ๋งไหมคนดู R แล้วกด X อือ โหดจัดดูว่าไม่ นี่แน่ เอาเรื่องจัด ต่อมาเป็นการกด R แล้วกด Y นี่นะครับ R แล้วกด Y จะเป็นการแบบว่าอ่าสร้างพื้นที่นะครับการเวียงในส่วนของขวานกับกระบองไอ้ขวานกับลูกตุ้มนะดูนะ เยโดโคตรตึง เอาเรื่องจัดคนดูดูนะปึ๊บ นี่หวานเจี๊ยบครับคนดู อ่ะ แบมโคตรตึงโคตรตึงต่อมาเป็น R กับ B นะท่านผู้ชมนะ R แล้วก็ B นี่เป็นไงล่ะเป็นการเคลื่องลูกตุ้มเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะ บุ้ง ดูนะ บุ้งอ่าเห็นไหม R แล้วก็ B เคลื่องลูกตุ้มเข้าไป บุ้งหวานเจี๊ยบนะฮะ ทีนี้เราสามารถกดได้อีกกด R แล้วกด B ครั้ง นี่เห็นไหมมันจะเป็นการดูดนะครับศัตรูเข้ามาในระยะนะดูนะ อือ หวานเจี๊ยบ กด R แล้วก็ B แบมเอาเรื่องจัดเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงการเปิดปานนะท่านผู้ชมนะ skill ปานเราจะมีเก็บสอง stack ก่อนนะท่านผู้ชมนะคือสองหลอดเต็มนะมันจะขึ้นเลขสองแบบนี้ขึ้นมานะครับกด อาร์ ที กับ อาร์ ที สองครั้งนะท่านผู้ชมนะอ่า อาร์ ที หนึ่งครั้งแล้วก็ อาร์ ที ครั้งหนึ่งจะเป็นการเปิดปานดูนะผมทำให้ดูหนึ่ง สองนี่เห็นไหม นี่เข้า cutscene เย้ นี่ตัวแบบทองมาเลยนะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้ แล้วเราใช้ skill นี่เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นแบบมันก็จะแรงขึ้นนะ เวลาเรากด X ตีปกติเหมือนกันมันจะเข้า cutscene นะท่านผู้ชม นี่ อือ นี่ให้ดูอีกรอบนึง สวยอือ เห็นไหมเออ เออ โป๊ะปะโป๊ะปะ นี่เป็นไงนะ ทุ่มคนดูประมาณนี้เลยนะครับในการเปิดปานนะทีนี้ผมจะมาเริ่มในส่วนของ skill skill เดี่ยวมากนะครับท่านผู้ชมนะ skill เดี่ยว ปึ๊บ แบมนี่ skill เดี่ยว เป็น ulti นะท่านผู้ชม เพียงขวานกับอ่าลูกตุ้มเข้าไปฟาดแล้วก็ ระเบิดลูกตุ้มนะเอามีดาบูสนี่โอ้โคตรแรงอ่ะคนดูดูดิ
力が
แรงจริงนะครับเห็นไหมหายไปเลยอ่ะหายไปเกือบหลอดหนึ่งอ่ะดูไหม เนี่ยเต็มเต็มหลอดนะคนดู เกียวเมเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม จ้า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  อ อามิดาบุตโอ้โหโคตรแรง ว่าไต่ฮิก อ่าประมาณนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้ผมจะลองไปสู้จริงนะครับท่านผู้ชม และคุณไม่ต้องพยายามเมื่อบกพร่องไป เอาในส่วนของเกียวมีเข้ามา
悲しいことだ。
แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็สุ่มมา ผมจะเอานี้สกอ ไปลุย มาฮะ อันนี้ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะเวลาเล่นอื้อ ไคชิน ฮึบ สวย นี่นี่ อุ้ย อู้ติด combo โอ้โหโอ้โห combo โคตรดีน่ะพวก bot นะท่านผู้ชม bot hard แม่งโหดจัดชิบหาย โดนโดนเอาไปคืนเอาไปคืนสวย เอออือ นี่นี่นี่สวยติด combo ครับ เออนี่โป๊ป้าโป๊ป้าสวย แบมเรียบร้อยครับช็อตนี้น่าจะตุย เกียวมีเราโหดอยู่แล้ว ตะกะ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 เออยี่สิบสองฮิต ช็อตนี้แหละ ตรูม อามิตาบุตร โอเคผมมันเข้า cutscene ซะด้วยเออ เออสวยเออ ว้ายอีกนิดเดียวผมจะชนะนะคนดูเลื่อนหายไปก่อน
もう大丈夫だよ。
เอ้ยอ่ะ เดี๋ยวโบงโบงโบงสวยโป๊ะปะโป๊ะปะโบงโบงโบงสวยปะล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 ะโบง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 เอออื้ออื้ออื้อสวยโบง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 สวย เอ้ยนี่โบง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 สวยอามีจ่าพูดโอ้โหยวืด โจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้าจ้าสวย สวย
もう大丈夫。
มาดิ เอออืออ้าวโหโดนเข้า cutscene ก่อนแอะ อย่าแตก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 เรียบร้อยครับอืม โหดนะเกียวมีตีโคตรโหดอ่ะคนดู ฮึบ วุ้ยอุ้ยเจ็บอือหือ อย่าปะดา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 สวย อย่าจ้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 า มาดิมาดิเออบูปะ
禰豆子ちゃん。
เฮ้ยจ้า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 สวย ฮึบนี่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  เฮ้ยจะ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  เป็นตัวที่แบบการโจมตีแบบว่าไร้ ไร้แบบจุดอ่อนจริงๆเลยนะสำหรับเกียวมีนะฮะ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยช็อตนี้น่าจะไม่รอด โหดนะครับเกียวมีผมบอกบอกเลยเสาหลักหินผานี่แบบ skill ดีมากเลย เอออามีตาบูด เย้ เป็นตัวที่ศรัทธาในพุทธศาสนานะท่านผู้ชมนะตอนนี้โหดจัดจัด เอ้ยเออ อุ้ย โบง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 สวยโตตาโตตาโบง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 สวยตะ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  โบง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 โอ้โห combo เซตนี้โบอุ้ย เออเออเออ มันก็โหดนะฝั่งนั้นก็โหดเหมือนกันนะครับอย่าประมาทนะ ฮึบโบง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  สวย เฮ้ย เรียบร้อยเด็ครับอย่างนั้น โดนไปซะ น้อง ลูกตุ้มอย่าแต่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 อันนี้เป็นแบบกระบวนท่าที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ มันจะมีแบบกระบวนท่าอีกท่าหนึ่งเลยนะครับผู้ชมนะ นี่นี่นี่สวยโดนครับติด combo วัตตาเฮกเออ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  เนี่ยถ้าไม่จบถ้าจบ combo นี้ได้ผมนั่นต่อได้เลยนะโอ้มันติด combo ดีมากเลยนะไอ้นี่ เออ เออ โชงูริว
もう大丈夫だよ。
ชึบ โบงอุ้ย โบงโบง โอ้ยโอ้โห อือหืออือหือเปิดก่อนได้เปรียบของแท้ นี่ combo โคตรดีคนดู
任せて。
โอ้ยน้องใจเย็นก่อน โอ้โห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 เวอร์เวอร์เวอร์จัด
いつでも変わってやれるぞ。
สวย นี่แน่เอาดิครึ่งหลอดไปก่อนครับ โจ๊ะ จ้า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  อามีตาบุตร เออ เฮ้ยเออ โอ้โหเรียบร้อยคนดูผมแตก <laughs> สู้ไม่ได้นะ บอทมันโหดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค อ่ะเปลี่ยนตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมไปปรับบอทก่อน ให้ <laughs> มันอยู่ระดับ normal พอ มา ต่อไปเป็นอ่า ไซ ไซมิกบัส พินเชอร์นี่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ อ่ะลองดู skill หวังว่าจะ ใช้ไล่
派手派手だ。
มาเจอกับอาคาสะซะหน่อย อาคาสะขัว บากายารุ ไป ลุยฮะ นี่เรามาลองดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะครับในรอบนี้ ตวง เฮ้ยนี่นี่นี่วิ เอออืออืออือสวย มาดิมาดิ โป๊ะปะ โอ้โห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  อากาศแม่งของจริงว่ะ เออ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  บากายโลอืออืออือ โจจ้าโจจ้าสวยแต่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  เออแต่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 โป๊ะปะโป๊ะปะ นี่เด้นี่เด้ติดคอมโบ สวย เออวิ ว่าแต่เฮกมืดได้ไงวะ เออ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 โอ้โหยโดนหมัดกำปั้นมันครับ หมัดอัดลม นี่นี่นี่สวย สวยสวย สวยสวยสวย แต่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 นี่สิบเก้าคอมโบครับ สวย ฮึบโบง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 โป๊ะปะโป๊ะปะสวย นี่แน่อืมคัสซีนนี้ไม่เคยเห็น หินกระเด็นโอ้โหดูหินได้ด้วย อืมเหวี่ยงลูกตุ้มโอ้โหมีแตกบ้างเนี่ยคนดู ช็อตนี้หัวจัดสลัดบอก ฮิส โบงโบงโอ้โอ้โอ้ สวยกูตีใครเนี่ย แตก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 สวยเรียบร้อยอย่างเงี้ยแหละ ไม่ติดคอมโบไม่แน่ไง เออ โอ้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  เออเออ ทุบทุบสวย โบงโบงโบงสวย โดนช็อตนี้เนี่ยเออเอ้าโหยหลบได้โอ้กูจะรั่วจะหลุด จะบ้าอืออืออือ นี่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 สวย นี่ เออตะกะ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 เรียบร้อยครับ สองมิลชิว คอยชิน เอออืออืออือ ปึ๊บสวยครับ โบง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  ตบเลยครับยาวๆโบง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 สวยตะกะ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 ตะ โบง yeah come on bro อุ้ย นี่แน่ หวานเจี๊ยบเลยครับช็อตนี้ ดึงหินกลับมาด้วย อือหือแรงเหวี่ยงแรงสูงโอ้โห ท่านี้โหดจัดเลยนะคุณนะ เออ เนี่ยท่านี้ที่กันมูซันนะหนึ่งหนึ่งกับมูซันนะโคตรมันนะ ปึ๊บ ลงมา โบงโบงเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกียวมีเสาหลักหินผานะท่านผู้ชมนะ อ้าวมีจ่าพูดคนดู ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูอย่าลืมไปซื้อกันนะผมทิ้งลิงก์ซื้อเกมนี้ไว้ให้ทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox และ Nintendo Switch นะจ๊ะ